เสร็จแล้วเนี่ยผมขอเรียนปรึกษาคุณได้ไหมครับพอจะสะดวกไหมครับ
ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะ
เริ่มจากกับข้าวของทานได้นะครับ ดีครับขอบคุณมากเลยครับ ครับอ่ะพี่ก๊อฟกับข้าวเลย
ค่ะได้เลยค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ที่จะช่วย นี่จะพอไหมครับ ขอบคุณนะครับโอ้ขอบคุณมากครับคุณหมอครับ ขอบคุณครับเชิญคุณหมอครับครับ ต้องทานเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับพบกับสอท็อปบ้านทุ่งฟาร์มครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับเปลี่ยนตะแกรงตะข่ายใหม่ ตะข่ายเดิมจะเป็นตะข่ายเป็นพลาสติกแบบนี้ครับมันขาดง่าย มันเปื่อยเวลาโดนขี้โดนอะไรมันขาด ก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบเป็นตะแกรง อันนี้เป็นตะแกรงลวดครับ คิดว่าน่าจะทนครับตัวนี้ทนหน่อย ขัดได้ล้างได้สบายครับ เอาแม่ไก่ขึ้นกรงได้สบายอย่างเงี้ยไม่มีขาด น่าจะมาตรฐานอยู่ครับตัวนี้ ทำมาตรฐานเลย ดู แข็ง อยู่ได้นานใช้ได้ยาวครับตัวนี้
กันไฟด้วย
รอติดตามนะครับ ครับ
วงจรมันระเบิดหลอดไฟเหลืองๆหลอดไฟเหมือนหลอดไฟ
อันนี้ก็
มันระเบิดทีนี้พอระเบิด
ทำแบบมาตรฐานเลยครับ หลังจากเติมน้ำเรียบร้อยนะครับน้ำก็จะไหล น้ำไหลมา นี่จะปรับ หน่อยนึง
โอเคไหม สะกิดไง
กำลังถ่ายคลิป
สะกิดไง
ไว้
เนี่ยรั่วทำไง
เรียบร้อย อันนี้ปรับ
ใครเรียก
หน่อยนึง ตรงนี้ได้ ตรงนี้ได้ ตรงนี้คลายหน่อยนึง โอเค ตรงนี้ไม่ต้องทำแล้ว ตรงไหน